ชีวิตประจำวันตามความเชื่ออย่างแท้จริงเพื่อบรรลุความศักดิ์สิทธิ์สมบูรณ์ตามเจตนารมณ์ของพระวรสารขอโปรดให้ชาวเราความเชื่อ
เข้มแข็งเยี่ยง
ท่านมีความรักซื่อสัตย์อย่างแท้จริงต่อพระศาสนาจักรมารดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ขอให้ชาวเราตัดสินใจเด็ดเดี่ยวที่จะเจริญชีวิตอยู่หรือตายไปเพื่อพระเกียรติพระนามยิ่งใหญ่ของพระเป็นเจ้าอย่างไรก็ดีเมื่อมาสำนึกว่าชาวเรายังอ่อนแอน่าสังเวชยิ่งจึงขอโปรดเสนอวิงวอนแทนชาวเราเพื่อจะได้รับพระเมตตาจากน้ำพระทัยดีของพระเป็นเจ้าพระบิดาผู้ทรงพระทัยเมตตาด้วยเถิด
บทภาวนาขอพระคุณจากพระเจ้าอาศัยคำเสนอวิงวอนของบุญญาราศีแห่งสองคอน และขอให้ท่านทั้งเจ็ดได้รับการแต่งตั้งเป็นนักบุญ ข้าแต่พระเจ้า
บุญญาราศีชาวไทยทั้งเจ็ดท่านนี้ได้ยืนยันความเชื่อของตนโดยยอมพลีแม้กระทั่งชีวิตขอให้แบบฉบับของท่านบันดาลให้ลูกทั้งหลายเจริญชีวิตคู่ควรกับนามคริสตชนประกาศยืนยันความเชื่อของตนในชีวิตประจำวันและขอให้บุญญาราศีทั้งเจ็ดได้รับการแต่งตั้งเป็นนักบุญในเร็ววันเพื่อจะทำให้ลูกทั้งหลายมีความเชื่อความศรัทธายิ่งขึ้นเป็นการเทิดพระเกียรติพระนามของพระองค์ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของลูกทั้งหลายลูกขอพระคุณพิเศษอาศัยการเสนอวิงวอนของบุญญาราศีดังนี้
ให้เราเงียบสักครู่ขอพรจากบุญญาราศีทั้งเจ็ดอีกครั้งหนึ่ง บุญญาสีทั้งเจ็ดแห่งสองคอน
ช่วยวิงวอนเทิน
บุญญาสีทั้งเจ็ดแห่งสองคอน
ช่วยวิงวอนเทิน
บุญญาสีทั้งเจ็ดแห่งสองคอน
ช่วยวิงวอนเทิน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ พระบิดา และพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเทอญ
ขอขอบพระคุณพระเจ้า
ครับต่อไปนี้เชิญพี่น้องเคารพ
ใจ ชีวิตข้าขอมอบให้โอ้ข้าเป็นของพระองค์ ของพระองค์ ข้ายินดีเมื่ออยู่ที่สำหรับพระองค์สำหรับพระองค์ข้าไม่ลืมเลือนไม่ลืมเลือน พระเยซูยอมตายเพื่อข้าได้ชีวิตใหม่ ในพระองค์ ในพระองค์ ขอรับใช้ ชีวิตข้าขอรับใช้ ชีวิตข้าขอมอบให้ โอ้ข้าเป็นของพระองค์ ของพระองค์
และพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
สันตามารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน
วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหรรษทานพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
สันตามารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน
วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหรรษทานพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
สันตามารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน
วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหรรษทานพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
สันตามารีพระมารดาพระเจ้าโปรดดาพระเจ้า โปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป บัดนี้และเมื่อจะตาย อาเมน
วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหรรษทาน พระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ และพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
สันตามารีพระมารดาพระเจ้า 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 โปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป บัดนี้และเมื่อจะตาย อาเมน
พระสิริรุ่งโรจน์แด่พระบิดาและพระบุตรและพระจิต
บันไดปฐมกาลบัดนี้และทุกเมื่อตลอดนิรันดร อาเมน แผ่นฟ้าว ข้านี้ ที่เข้ามาพระวร พระประทานพระพรอวยพรแด่ใจของข้า นี่นี้ มีข้อควรคำนึง ต้องติดตราตรึงซาบซึ้งซึ่งพระเมตตา ไม่ขอ กลับไปทำชั่วช้า โปรดรักษาวิญญาณของข้าจนกว่ามาลาย
ข้าแต่พระชนนีพระเจ้า
ลูกทั้งหลายหลบภัยมาพึ่งพระแม่โปรดอย่าเมินเฉยต่อคำวอนขอ ในยามทุกข์ร้อนของลูก แต่โปรดช่วยลูกให้พ้นภัยทั้งสิ้นเสมอเถิด พระมารดาพรหมจารีผู้ทรงได้รับพระพร
ทูตสวรรค์ของพระเจ้า
พระองค์ทรงพระกรุณามอบข้าพเจ้าไว้ในความอารักขาของท่านโปรดส่องสว่างพิทักษ์รักษา คุ้มครองและนำทางชีวิตข้าพเจ้า ในวันนี้ด้วยเถิด อาเมน
เยซูมารีโยเซฟ
ข้าพเจ้าขอถวายดวงใจสติปัญญาและชีวิตแด่ท่าน เยซูมารีโยเซฟโปรดทรงช่วยข้าพเจ้าเมื่อใกล้จะตาย เยซูมารีโยเซฟโปรดทรงช่วยข้าพเจ้าให้สิ้นใจอย่างราบรื่นในศีลในพรของท่านด้วยเถิด
ราชินีแห่งสันติภาพ
ช่วยวิงวอนเถิด
นักบุญโยเซฟ
ช่วยวิงวอนเถิด
บุญยราศีมรณสักขีแห่งประเทศไทย
ช่วยวิงวอนเถิด
เดชะพระนาม
พระบิดาและพระบุตรและพระจิต อาเมน
ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนนะคะ ตามได้จ้า ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ